วันนี้บอมมีไปเป็น MC ที่งานแข่งเคสที่มหาลัยนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะงานนี้มันต้องจัดแบบออฟไลน์ที่ไทยนะครับ แล้วก็คือจะเป็นมหาลัยต่างประเทศหลายๆทีมเลยบินมาแข่งที่ไทย แต่ว่าปีนี้มันก็โควิด ก็เลยกลายเป็นจัดออนไลน์แทน แล้วก็คือบอมไปเป็นคนไลฟ์นะครับ ก็งานวันนี้น่าจะยิงยาวๆถึงประมาณ 2-3 ทุ่มเลยนะครับ ก็ไปครับ
Turn up your alarm clock. We won't need it in the morning. We will wake
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยกัน ตอนนั้นก็เป็นตอนช่วงม.4 ก็เป็นช่วงที่เพื่อนๆก็คุยกันแหละว่า เฮ้ย มึงอยากเข้าคณะอะไร อยากเรียนอะไร อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นแหละ บางคนก็ตอบได้ชัดเลยว่า เอ้ย อยากเข้าหมอ อยากเข้าวิศวะ บอมก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวเองชัดเหมือนกันว่าไม่อยากเรียน ที่ตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าบอมอยากทำอะไรเป็นของตัวเอง ไม่ได้อยากเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าไม่ได้อยากทำงาน แล้วด้วยความที่ตอนนั้นอายุแค่ 16 แล้วก็เห็นคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนบอกว่าประสบการณ์สำคัญกว่าสิ่งที่เรียนในมหาลัย หรือว่าสิ่งที่เรียนในห้องเรียน ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราเอาเวลา 4 ปีเนี้ยไปหาประสบการณ์ อาจจะได้ประโยชน์มากกว่าเรียน 4 ปี แล้วพอเชื่ออย่างนั้นตอนนั้นก็คิดออกมาได้ว่า เอ้ย แล้วทำไมเราไม่หยุดเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วก็เริ่มทำหาประสบการณ์ตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็เลยตอนนั้นเอาใหญ่เลยครับ ทุกพักเที่ยงเวลามีเวลาเหลือก็คือโทรไปหาแม่เลยบอกว่าเฮ้ยบอมไม่อยากเรียนแล้วบอมสามารถ drop out บอมลาออกตอนนี้แล้วก็เริ่มทำเลยได้ไหม แล้วตอนนั้นก็จำได้ว่าค่อนข้างออกไปแนวแบบทะเลาะกันเลยแหละ แม่ก็ถามว่าถ้าบอมออกจากโรงเรียนตอนนี้เลยบอมจะเริ่มทำอะไรบอมจะแบบเริ่มทำอะไรอย่างแรกแผนของบอมเป็นยังไง ซึ่งตอนนั้นพอบอมมองกลับไปก็คือรู้สึกว่าตัวเองก็เด็กจริงๆอ่ะแบบไม่ได้มีแผนไม่ได้มีอะไรเลยอยู่ดีๆจะ drop out จะลาออกไปแล้วก็แบบเริ่มทำอะไรก็ไม่รู้ที่ยังไม่มีเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ตอนนั้นก็เชื่อมากๆว่าตัวเองทำได้ รู้สึกว่าแบบต้องแบบ drop out ก่อนต้องลาออกก่อนถึงจะแบบก้าวไปก้าวแรกได้อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าตอนนั้นทำให้บอมมองการศึกษาเหมือนเป็นโทษจำคุกอะแบบต้องหมดช่วงจำคุกเท่านั้นถึงจะได้มีอิสรภาพในการทำสิ่งที่บอมอยากทำในชีวิตจริงๆ ตอนนั้นก็คุยกับพ่อแม่ยาวมาก แล้วก็สรุปสุดท้ายก็คือตกลงกันว่ามาเจอกันตรงกลาง บอมเรียนก็ได้ แต่ว่าเรียนถึงแค่ปริญญาตรี แล้วก็จะเรียนให้จบเร็วที่สุด ก็เลยสอบเทียบแล้วก็มาเข้าที่ BBA จุฬานะครับ ตอนที่ก่อนเข้ามหาลัยกับตอนนี้ที่จบแล้วเห็นภาพไว้เหมือนกันไหม
สำหรับบุ๊กคือเหมือนแบบตอนที่เข้ามาใช่ไหมเราก็จะคิดถึงด้าน academic ว่าเฮ้ยจบ BBA ไปมันก็จะเป็นแบบแนวแบบว่าไปทำ finance หรือเปล่าหรือแบบไปทำธุรกิจแต่ว่าสรุปคือเหมือนพอจบมามันแบบ ได้ประสบการณ์จากการทำกิจกรรมเยอะมากแล้วอย่างคือเรื่องเพื่อนด้วยคือตอนแรกอ่ะกูคิดว่าเพื่อนมัธยมน่าจะแบบสนิทกันมากที่สุดแล้วใช่แต่ว่าอาจจะไม่เท่าเพื่อนมหาลัยหรอกอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีคนเยอะมากแบบเราจะไปสนิทกับใครได้มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่สรุปว่า เราก็ได้เจอเพื่อนดีๆมากมายในคณะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ได้คิดเลยแล้วกัน
Sun.
We don't have to fight it.
ช่วงปี 1 ปี 2 ที่มหาลัยก็คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็น activity ใหม่ๆที่ได้ทำมันเหมือนเป็นการเปิดประตูให้เราไปเจออะไรเยอะเลยที่เขาบอกว่าออกสู่โลกกว้างนี่ก็คือจริงมากๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกมากเลย ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สนุกมากๆกับการได้โตเป็นผู้ใหญ่ในฐานะที่เป็นเด็กมหาลัยนะครับ ก็คือโตไปอีกขั้นหนึ่งนั่นแหละ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนแล้วก็คนที่เราได้เจอนะ มันทำให้บอมคิดได้ว่าถ้าตอนนั้นตอนม.4 บอมออกไปจริงๆอ่ะบอมจะไม่มีโอกาสได้เจอเพื่อนที่บอมเจอตอนนี้เลย ที่บอมคิดว่ามี Impact กับชีวิตบอมมากๆ แล้วเพื่อนที่เจอในมหาลัยเจอในคณะเดียวกันอ่ะมักจะเป็นคนที่มี drive คล้ายๆกับเรา มีความฝันคล้ายๆกับเรา อยากลงมือทำอะไรที่คล้ายๆกับเรา มันแปลว่าตอนม.4 ถ้าบอมออกมาทำอะไรจริงๆอ่ะมันจะกลายเป็นว่าบอมเล่นเกมนี้แบบ single player ในขณะที่คนอื่นที่พยายามทำสิ่งที่คล้ายๆกับที่บอมอยากทำตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นแบบ multiplayer แล้วก็จัดทีมแบบ comp แบบโหดๆเลย แล้วก็stat แต่ละอย่างก็คือเยอะกว่าบอมเป็น 10 เท่าตอนม.4 แต่ช่วงนั้นบอมต้องสารภาพว่าไอ้ drive ที่บอมอยากลงมือทำอะไรสักอย่าง รู้สึกว่าเวลามันแบบจะหมดแล้ว รู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่สิ่งที่เรียนอยู่เนี่ยมันเสียเวลา มันก็ค่อยๆจางหายไปนะ จนมาถึงช่วงปี 3 ที่ทุกคนเจอโควิด
ตอนปีหนึ่งเข้ามาไม่ได้มองเห็นอะไรขนาดนั้น แต่คือมันแบบ มันเป็นภาพที่นึกไม่ถึงอะ เออ ไม่เคยนึกถึงภาพนี้มาก่อน เป็นภาพที่ Amazing มากครับ
สนุกกว่าที่คิดเยอะเลย ชีวิตมหาลัยแบบตอนแรกนึกว่าจะสนุกน้อยกว่านี้หน่อยเออได้ทำอะไรนู่นเยอะแยะดีครับ
โอเค ตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ <laughs> ได้ยินเสียงเพลงเปิดไหมฮะ ตอนนี้ บรรยากาศในห้องส่งค่อนข้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับ กิจกรรมสุดท้ายในมหาลัย
ของจริง
แล้วบุ๊คคิดว่า 4 ปีที่ผ่านมาคุ้มไหม
คุ้มมาก ไม่พอด้วย อยากอยู่ต่อแต่
อยากอยู่เรียนต่อสัก 5-6 ปี
เออ
สุดๆ ที่สุด เป็นคณะที่ให้อะไรเราเยอะมากกว่าการเรียน
Yeah.
จริงๆ ได้เพื่อนแล้วหนึ่ง สังคมดีมาก ถามใครที่เข้า BBA ก็จะพูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเจอกัน bba cu
เราขายแรงมากเลยเนาะ
มีมาขายด้วย จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้
มึงเข้ากล้องทุกอย่าง
เยี่ยมฮะ
อุ๊ยโทษครับ อุ๊ยเผลอเปิดกล้องอย่างงี้
โอ้เป็นสตรีมเมอร์เลยฮะ
โหประสบการณ์การเรียนมหาลัยช่วงโควิดก็คือต่างจาก 2 ปีแรกมาก ทุกอย่างมันค่อยๆ fade หายไปจนเหลือแค่กดเข้าลิงก์ซูมเข้าไปนั่งฟังอาจารย์พูดแบบที่ไม่ได้ตั้งใจฟังจริง แล้วก็ออกจากซูมแค่นั้นนะครับ ไม่มีอารมณ์ไปกินข้าวกับเพื่อนหลังคาบ หรือว่านั่งคุยกัน หรือว่าแม้แต่ไปทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็หลายๆอย่างก็ถูก cancel ไปหมดเลยนะครับ จากชีวิตมหาลัยที่เคยเป็น 80-90% ของชีวิตเนี่ยมันลดลงมาเหลือแค่ประมาณ 30-40% มันทำให้รู้สึกว่าความสำคัญของการเข้าเรียนหรือว่าการเรียนมหาลัยมันน้อยลง แล้วก็อันนี้บอมไม่ได้รู้สึกคนเดียว ก็เคยคุยกับเพื่อนหลายๆคนก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันสำหรับตัวผมเองช่วงนั้นมันเป็นเหมือนแบบสะกิดเล็กๆอะแบบเฮ้ยจำได้เปล่าตอนม.4 อะตอนนั้นคิดอะไรไว้ ตอนนั้นรู้สึกยังไงอะมันเป็นการเรียกตัวเองกลับมาให้เราคิดว่าตัวเองอยากทำอะไรจริงๆ เพราะว่าเรามีเวลาแล้วไง ตอนนี้เราไม่ต้องใช้เวลา 80-90% กับการไปมหาลัยกลับมา แล้วก็เหนื่อยละนอนแล้วก็มีเวลามากขึ้นก็ได้คิดมากขึ้น แต่ตอนนี้สิ่งที่ต่างจากตอนม.4 ก็คือ stat ของบอมมัน up ขึ้นมาแล้วไง มันทำให้บอมพร้อมมากกว่าตอนม.4 ในการที่จะทำอะไรก็ตาม วันนี้ที่จบปี 4 แล้วมันก็คือวันที่บอมรอมาตลอด วันที่หมดโทษจำคุกที่บอมคิดไว้ตอนนั้นนะ เป็นวันที่หมายความว่าหลังจากนี้มันคือมีอิสระในการเลือกใช้เวลาของตัวเอง หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวบอมเองแล้วว่าจะทำอย่างที่ตัวเองในตอนม.4 คิดไว้ได้หรือเปล่านะ ในอนาคตก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไง สุดท้ายบอมอาจจะต้องทำสิ่งที่บอมไม่อยากทำก็ได้ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือจะพยายามให้สุดความสามารถเพื่อที่จะให้ตัวบอมตอนม.4 ภูมิใจนะ
สำหรับบัณฑิตที่จบใหม่คนที่จบใหม่นะครับนะช่วงนี้เนี่ยที่สำคัญเราได้ชีวิตใหม่ เป็นชีวิตใหม่ที่คุณต้องเติมพลังนะครับ พอชีวิตใหม่หาชีวิตใหม่ ๆ แล้วก็หาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต และนั่นคือความหมายของชีวิต มันเป็น new life new journey และ new passion นะครับขอให้ achieve the passion แล้วก็มี new life แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น you get better every day ครับ
แล้วด้วยอะไรหลายๆอย่างก็คือตัวบอมในวันนี้มันไม่เหมือนกับสิ่งที่บอมคิดไว้ตอนเข้ามหาลัยเลย แต่นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนเป็นแล้วก็บอมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะทุกคนก็คงจะเดินแต่ละก้าวของตัวเองไปในทางที่คิดว่ามันดีที่สุด แล้วพอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยก็ไม่ใช่ที่ที่เราวาดฝันไว้เมื่อ 4 ปีก่อน 5 ปีก่อนแล้วนะครับ แล้วมันก็ไม่ regret ที่เรียนมหาลัยมา 4 ปีนะ ถึงแม้ว่าตอนก่อนหน้าบอมจะเข้าบอมจะต่อต้านมันแค่ไหนก็ตาม คิดว่ามันเป็นหนึ่งในช่วงชีวิตที่เปิดโอกาสให้เราเติบโตได้แบบก้าวกระโดดมากบอมตอนม.5 กับบอมตอนนี้ก็แทบจะเป็นคนละคนเลย แล้วก็ grateful กับทุกประสบการณ์ แล้วก็การเติบโตที่ได้จากชีวิตมหาลัยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆกับ <laughs> ช่วงชีวิตต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็หวังว่ามันจะออกมาเยี่ยมนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันครับ Good job ครับ
We're done.